มะนาวต้นนี้อายุเกือบ10 ปีแล้วฮะ สุดยอดมากนะครับมะนาว1ต้นเนี่ยแล้วผมเป็นคนปลูกเองกับมือนะครับ ใช้วงบ่อซีเมนต์เมื่อก่อนไม่ได้อยู่ในวงบ่อซีเมนต์นะ วงบ่อซีเมนต์อันนี้ ขนาดประมาณ 80 เซนนะครับ80 เซนนะครับเมื่อก่อนอยู่ข้างนอกนะครับพ่อปลูกไว้ข้างบ้านผมเห็นวงบ่อซีเมนต์เนี่ยมันว่างเมื่อก่อนแม่ก็ปลูกผักในนี้ก็เลยเอามาลงวงบ่อซีเมนต์ แค่นั้นเองครับ ลงปุ๋ยลงอะไรในนี้ได้ก็ สุดๆเลยนะฮะเกือบ10 ปีแล้ว นะครับเดิมมันเป็นมะนาวแป้นนะแต่ว่า รู้สึกว่าตอนปลูกแล้วมันไม่ใช่มันเหมือนกลายพันธุ์แต่ว่าผลมันใหญ่กว่าแป้นเยอะเลย นะครับ ผลมันใหญ่นะครับแต่ก็ดกก็เปรี้ยว นั่นแหละคือถึงบอกว่า พืชสวนครัวเนี่ยที่เราพลาดไม่ได้เลยคือมะนาวอีกอันหนึ่งนะครับนี่ ถ้าจะบอกว่าช่วงนั้นมะนาวถูกช่วงนี้มะนาวแพงผมคิดว่า ถ้าเราปลูกไว้กินเองอ่ะมันไม่ขึ้นอยู่กับถูกหรือแพงมีไว้ดีที่สุด นะครับดูครับนี่ เกือบ10 ปีแล้วฮะแล้วเป็นมะนาวที่ ให้เรากินมาตลอดเลยบ้านแม่นะครับต้องแต่งกิ่งหน่อยนะครับอันนี้มันโน้มลงมานะครับ นี่ครับโอ้โห เนี่ยครับปลูกก็จะมีกินครับปลูกไว้กินนะครับมะนาว นะครับใครที่ ไม่มีพื้นที่มีแต่ปูนก็ปลูกใส่ตะกร้าได้ ตะกร้านะครับก็สามารถโตได้เหมือนกันนะครับปลูกด้วยใบไม้ปลูกด้วย อินทรีย์วัตถุนะครับใช้ใบไม้หมักเอาไปเรื่อยๆก็ลงปลูกได้เลย นี่ครับผม นะฮะมะนาวนะฮะ มีบ้านละ 1-2 ต้นนะครับผมว่าโอเคมากนะฮะ ถึงมีไว้ดีที่สุดครับจะถูกจะแพงผมว่ามีไว้ดีที่สุด นะเพราะเราต้องใช้ นะตอนเราไปใช้ไม่มีนี่แหละเราไปซื้อเนี่ยมันจะแพงทันที นะครับ นี่ ผลดกมาก นะครับ ไม่มีสูตรอะไรนะปลูกแค่ในวงบ่อซีเมนต์แล้วก็เติมพวกหญ้าแห้งนะครับแล้วก็ปุ๋ยคอกไปนะฮะแล้วก็รดน้ำไป นะครับก็โตแค่นั้นเองนะครับ นี่ไม่มีฉีดฮอร์โมนอะไรไม่มีธรรมชาติเลยนี่ปลูกแบบ บ้านๆนะครับบ้านๆเลย นะครับ โอ้ นะครับลองดูครับผมนะครับ พืชสวนครัวอีกอย่างที่ควรมีติดบ้านไว้เลยนะครับก็คือมะนาว นะครับอีกอย่างหนึ่งคือมะละกอ นะครับถ้ามี2อย่างนี้ก็คือ แน่นอนครับ เรามีกินมีใช้นะครับ โอเคครับผมวันนี้นะครับมาที่บ้านแม่ นะครับมาติดไฟโซลาร์เซลล์ให้บ้านแม่บ้านแม่ใช้ไฟโซลาร์เซลล์ด้านนอกใช้ เกือบ ทุกจุดแล้วนะครับด้านในก็ใช้นะครับไฟดับบ้านแม่ไม่ดับครับแสงสว่างนะพูดถึงแสงสว่างนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ